สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามและชมผมทางช่องยูทูบมาร์คไทบ้านทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเองมาร์คไทบ้านครับ เจ้าคำแพงครับ โคตรพลาดครับ ดูครับ นกป่าตัวนี้รู้ครับ ดูครับได้แต่ขนครับ ฝนตกนะครับ ตอนนี้ผมจะรีบพูดรีบถ่ายรีบปิดคลิปนะครับ นกป่าโคตรรู้อะครับ นี่ครับ มายืนตะแคงตรงนี้ มานี้มันเอาตีนเหยียบดูยั้งดูก่อนนะครับ พอพะเนียดขยับมันก็ดีดตัวออกนะครับ โอ้โห ผมนั่งลุ้นอยู่ตรงนู้นไกลๆนะครับ ตัวนี้มีแก้มือนะครับ เดี๋ยวเจอเลยดอลลาร์แน่นอนนะครับ หมายนี้ ได้แต่ขนนะครับ ดูครับ แบบฝนก็ตกนะครับ ตอนนี้ดูดิทุกท่าน ฝนตกนะครับเนี่ยผมถ่ายตากฝนเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้รู้ว่าพลาดนะครับ วันนี้คำแพง พลาดพะเนียดนะครับ ไม่ได้พลาดนกนะครับ เล่นโคตรทนนะครับ ออกมาบ่าย 3นะครับ ตอนนี้6 โมงครึ่งคำแพงไม่หยุดเลยครับ ไม่มีอาหารกินด้วย แต่ว่าสุดยอดครับ นับถือใจนกต่อเจ้าคำแพงเลยนะครับ ไม่ผิดหวังครับ นกต่อรู้งานตัวนี้วันนี้พลาดไปแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ ก็ใส่เสื้อสีแจ๊ดไปหน่อยนะครับ แต่ว่าก็หลบดีอยู่นะครับ นกป่าไม่เห็นผมแน่นอนนะครับ ฝนก็แรงแล้วนะครับ ทุกท่าน ฝนตกแรงมาก พลาดครับ โอ้โห ผมนี่โคตรเสียดายนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์คไทบ้าน ได้ทำคลิปวิดีโอลง YouTube ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝนตกแล้วไปครับ